นามิออกน้องจะลื่น นามิออก เออ
ว้ายอะไรหล่น บวม ว้าย
อะไรไม่พูด
มันไม่ยืดหรอกนามิ
สุดหนึ่งสุดหนึ่ง เก้า
ดูหนู
มามีดูพี่กัน
ห้ามกระโดดห้ามปักหัว
พี่กันลื่นนะ ดูมามีมามี
ไปจะกระโดดปักหัว อย่างนี้ ปักเสร็จลูก L
อ๋อแบบนี้เหรอ
L L แบบนี้ด้วย
ห้ามออก ห้ามนั่งบนนี้ เอายาไปให้
ปล่อยเด็ก
ใกล้ๆห้ามปล่อย
อะไรนะเลย
โอ้ my god ลัดตุยแน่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 
มาพักอะไรไม่ได้เล่นน้ำ น้องมาผักเท่เลย
นี่คือเขียด นี่คือเขียด พี่ไก่เหรอตัวรถน้ำให้นะคะ ตัวรถน้ำให้คนนี้ด้วยนะครับ
นี่เข้าจมูกน้องมา เอามามันจะเข้าจมูกน้อง เอามาโพนี่จะทำอันนี้ โอ้นี่ก็พูดได้ตรงใจพี่มากเลย เนี่ย มาสามคน
โอ้เย โอ้เย ข้าจะลงสไลเดอร์มันลงฝั่งนี้ โอ้เยโอ้เยโอ้โอ้เย
น้ำเข้าจมูกเปล่า
ซุปเปอร์มารีนี่
ไปบวมอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า
มาบวมอะไรหลายที่แต่โอ้ยแล้วดูแต่ละคน จะเลิกแล้วเนี่ยดูน้องก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นอย่างเดียว อยู่ตรงไหน
ได้ ไม่ได้แล้ว ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ถูกเดียว ฉันในนักบวชเรา มา
ไม่เปิดสิแบบ
ก็
โอ๊ย โอ๊ย
พี่ก็แบพี่ก็แบ
เอ้า
เด้ง อยากน้ำเข้าตาน้อง โอ้ย
พี่บอกว่าเหงาเลย
ใส่ตัวนี้ให้หน่อย
โตแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันสวยอ่ะมันชอบมาหาฉัน
ไม่ได้เหงา แต่อยากเล่น
ตัวฉันตักน้ำให้คุณ
เหงาไม่มีคนแบบไม่ได้เล่นน้ำเล่นเป็นเพื่อน
ไม่มาครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นมดมาเล่นน้ำมาอีกไม่นานนะ
นี่น้ำให้ครับ
บูด
นี่มันไป
จ้า
จะแตก
แทบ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 
ฮะ
แทบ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 
กดแล้ว ไม่
แทบ
มามีกดแล้วแต่ ตัวนี้ไม่กล้าดู
สอดน้ำใส่
ไม่กล้าดู
นี่
ต้นไม้เหี่ยว
ไม่พี่นิ้วอะไร
ขึ้นไป ได้กัน
น้ำออก
ต้นไม้ไม่เหี่ยว
พอมาน้ำรถเธอนั่นแหละ
ไอ้มี่
อู
ไอ้มี่ดู ต้นไม้เหี่ยวต้นไม้เหี่ยวลงไปลงมา
ออกมาหนึ่ง
โอ้มันมีขี่ม้าเลยเหรอโอ้โห โอ้มันมี ใช่ลงไป
แสบจังเลยฮะ
ลงไป